เอาละในช่วงแรกเป็นช่วงของเด็กๆเนาะเป็นช่วงของเด็กน้อยที่จะได้ฟังนิทานเนาะนิทานก่อนนอนอ่าขึ้นภาพนี้เลยเนาะอ่าใครอยากฟังนิทานใครอยากฟังนิทานกดหนึ่งมาเลยเนาะกดหนึ่งมาเลยนะทาง Facebook เนาะทาง Zoom เนาะ Zoom หนุ่มพี่อาจจะไม่เห็นเนาะทาง Facebook นี่เดี๋ยวตามไปดูที่หลังได้เนาะใครอยากฟังนิทานกดหนึ่งมาเลยนะเด็กๆก็อาจจะกดมาได้เนาะนิทานก่อนนอนก็มอบให้กับน้องๆหนูๆเนาะอาจจะต้องไปเข้านอนก่อนอาจจะนอนดึกไม่ได้เนาะประมาณสักสองทุ่มต้องเข้านอนแล้วอะไรเงี้ยเนาะก็มาฟังนิทานนี้ก่อนเนาะอ่ะก่อนจะฟังนิทานว่าวันนี้หลวงพี่จะเอานิทานอะไรมาเล่าสู่กันฟังมาฟังเพลงนี้ก่อนนะ
ใจบ่สะดุดบ่ฮักสุขละหุบสิ้นสุขก่อนห้ามเด้อ
สาธุเก่งและดีเนาะหลักสูตรในการฝึกเด็กๆที่จริงผู้ใหญ่ก็ต้องฝึกอันนี้เนี่ยแหละปัญหาที่วุ่นวายในบ้านเมืองเนาะก็เกิดจากคนเก่งนี่แหละแต่ขาดศีลธรรมเนาะคือขาดคนที่เป็นคนดีนั่นเองเนาะแต่ครั้นจะพูดว่าดีเนี่ยดีแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันก็เลยต้องจำกัดความมาเลยว่าศีลธรรมถึงจะชัดเจนเนาะนิทานก่อนนอนวันนี้มีชื่อเรื่องว่าหม้อวิเศษอ่ะเป็นยังไงเอ่ยเป็นเรื่องราวของนายปีเตอร์นายปีเตอร์เนี่ยมีอาชีพเป็นชาวสวนทุกวันก็ต้องไปทำสวนนี่แหละแต่ปีนี้เนี่ยพอถึงฤดูที่จะต้องเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยส่งให้กับทางทางรัฐบาลเนี่ยปรากฏว่าผลผลิตเนี่ยยังไม่ค่อยดีเลย นายปีเตอร์ก็บอกโอ้แย่จังปีนี้ทำไมผลผลิตถึงไม่ออกมาเหมือนทุกปีเลยเราจะต้องเก็บผลผลิตเนี่ยเอาไปจ่ายส่วยด้วยจะต้องส่งไปให้ทางการด้วยเนี่ยจะพอหรือเปล่าก็ไม่รู้ปีเตอร์ก็ได้แต่บ่นไปแล้วก็เริ่มลงมือทำงานของวันนี้โดยการนำจอบเนี่ยมาขุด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 แต่วันนี้ในสวนของปีเตอร์เนี่ยไปขุดตรงตำแหน่งที่ไม่เคยขุดมาก่อนแล้วไปขุดเจออะไรบางอย่างอยู่ในดินทายสิว่าในดินเนี้ยจะมีอะไรเอ่ยในดินตรงที่ปีเตอร์ขุดเข้าไปเนี่ยมีหม้อดินใบใหญ่หม้อดินใบใหญ่เนี่ยขุดไปแก๊กแก๊กเอ๊ะอะไรปีเตอร์ก็เคลียร์ดินเนาะก็สังเกตเห็นอ้าวนี่มันเป็นหม้อดินนี่นะแต่ในหม้อดินเนี้ยไม่เห็นมีอะไรเลยใบใหญ่ซะเปล่าแทนที่จะมีสมบัติบ้างหม้อดินเป็นหม้อเปล่าๆปีเตอร์ก็ยิ่งเซ็งเข้าไปใหญ่เลยก็เลยวางจอบเนี้ยไว้ในหม้อดิน แล้วตัวเองก็ไปนั่งหลับอยู่ที่ใต้ต้นไม้ใกล้ๆก็หลับไปสักพักหนึ่งพอตื่นขึ้นมาเนี่ยก็เดินกลับไปตรงหม้อดินเพื่อที่จะไปเอาจอบเนี่ยมาทำงานต่อแต่ปรากฏว่ามีเหตุการณ์ผิดปกติเกิดขึ้นคืออะไรเอ่ยในหม้อดินเนี่ยเต็มไปด้วยจอบเลยจอบเหมือนกันเปียบเลยเหมือนกับจอบของเขาเนี่ยแหละเขาก็สงสัยว่าเอ้าเรานี่ใส่จอบมาแค่เล่มเดียวนะเนี่ยทำไมโผล่มาเต็มเลยเนี่ยเอ๊ะมาจากไหนเนาะเอ๊ะชักไม่ ไม่ธรรมดาและต้องมีอะไรที่พิเศษแน่เลยว่าแล้วปีเตอร์ก็เลยลองเอาจอบเนี่ยออกให้หมดเลยนะออกมากองไว้ข้างนอกแล้วก็เอาพลั่วเนี่ยใส่เข้าไปแทนทันใดนั่นเองไม่ถึงหนึ่งนาทีจากพลั่วหนึ่งอันเนี่ยกลายเป็นพลั่วหลายอันเลยปุ๊บเต็มหม้อดินอันนี้เลยนะโอ้โหปีเตอร์อัศจรรย์ใจเห็นคาตาเลยนะก็เลยรีบยกหม้อดินนี้ขึ้นมาแล้วก็เทพลั่วลงมากองที่พื้นแล้วก็รีบกลับไปที่บ้านเลยอยากเอาให้ชัวร์เอาให้แน่ก็เลยเข้าไปในครัวนะไปหยิบไข่มาหนึ่งฟองเอาไข่ใส่ไปในหม้อดินนี้เพียงโอ้โหไข่โผล่เต็มหม้อดินเลยไปลองมะเขือเทศดูสิเพียงมะเขือเทศเต็มหม้อดินเลยไปลองขนมปังดูสิเพียงขนมปังเต็มหม้อดินเลยตอนนี้ปีเตอร์มีวัตถุดิบอาหารนี่เต็มโต๊ะเลยเนาะโอ้ทั้งมะเขือเทศทั้งขนมปังทั้งไข่ไก่เนี่ยเต็มไปเลยปีเตอร์ก็ได้ความคิดว่าเอ้ยเราเนี่ยไม่ต้องไปทำสวนแล้วเอาสิ่งที่มันขยายออกมาเนี่ยเอาไปขายดีกว่าว่าแล้วปีเตอร์ก็เอาข้าวของเอาผลไม้ขนมปังอะไรต่างๆเนี่ยใส่ถุงก็เข้าไปขายในตลาดก็ทำอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันจนกระทั่งฐานะเริ่มดีขึ้นพ่อค้าแม่ค้าคนอื่นก็สังเกตเห็นนะเอ๊ะทุกทีเนี่ยนายปีเตอร์เนี่ยเอาของมาขายไม่ได้เยอะขนาดนี้นะแล้วของเนี่ยก็ไม่ได้หลากหลายขนาดนี้ด้วยแต่ทำไมเนี่ยช่วงนี้มีของมาขายเต็มเลยดูสิขายดีกว่าพวกเราอีกแล้วดูท่าทางเนี่ยจะมีมาไม่หยุดด้วย เกิดความสงสัยมีความคิดว่าเจ้าปีเตอร์เนี่ยคงไปทำอะไรที่ไม่ดีไปขโมยของเขามาหรือเปล่าก็เลยไปกระซิบบอกทหารเนาะพวกพ่อค้าแม่ค้าที่อิจฉาเนาะนี่คุณทหารเนี่ยพ่อค้าที่ชื่อปีเตอร์เนี่ยไม่รู้ไปเอาของมาจากที่ไหนเนี่ยมาขายเนี่ยปกตินะที่ผ่านมาไม่เคยมีของมาขายเยอะขนาดนี้เลยแต่ครั้งเนี้ยมีของมาขายเต็มเลยทหารก็รับเรื่องเอาไว้ว่าแล้วทหารก็จะทำการสะกดรอยเย็นวันนั้นเองเนี่ยปีเตอร์ก็กลับบ้านแต่ในครั้งนี้ทหารก็ตามมาดูด้วยว่ามีอะไรผิดสังเกตหรือเปล่าแอบดูอยู่ที่ข้างหน้าต่างนี่แหละปรากฏว่าวันนี้เนี่ย ปีเตอร์เอาลูกเจี๊ยบเนี่ย ใส่ไปในหม้อดินเนาะเพียงเต็มหม้อดินเลย ทหารที่แอบดูอยู่ก็เห็นคาตาเลยเฮ้ยนั่นมันหม้อวิเศษหรือไงเนี่ยเมื่อกี้มีลูกเจี๊ยบอยู่แค่ตัวเดียวแต่พอใส่ไปในหม้อดินเนี่ยลูกเจี๊ยบเต็มหม้อเลยเนื่องจากลูกเจี๊ยบเนี่ยเป็นสิ่งที่มีชีวิตเนาะมันก็กระโดดจากหม้อดินวิ่งไปทั่วบ้านเลยแล้วก็มีลูกเจี๊ยบตัวนึงเนี่ยกระโดดเข้ากลับไปที่หม้อใหม่กลายเป็นว่าลูกเจี๊ยบเพิ่มเป็นสองเท่า เพียงเต็มหม้อเนี่ยโอ้ กระโดดเต็มบ้านนะวิ่งกันให้ว่อนเลยเนาะทหารเห็นคาตาถึงสองรอบเลยมีความเชื่อมั่นเลยว่าหม้อดินเนี้ยต้องเป็นหม้อดินวิเศษแน่เลย จึงรีบกลับไปที่พระราชวังเนาะไปกราบทูลพระราชากราบทูลพระราชาว่าเนี่ยบัดนี้ผมไปเจอหม้อวิเศษเป็นของเจ้าปีเตอร์เนี่ยที่มีอาชีพทำสวนแล้วก็เอาของมาขายเนี่ย หม้อเนี่ยไม่ว่าจะเอาสิ่งของใดใส่เข้าไปมันจะขยายขึ้น เป็นหลายร้อยชิ้นเลยพะยะค่ะโอ้โหรายงานพระราชาเสร็จพระราชาก็เลยออกคำสั่งเลยงั้นพวกเจ้าไปนำหม้อดินกับเจ้าตัวปีเตอร์มาหาข้าเดี๋ยวนี้ทหารก็เดินทางไปที่บ้านของปีเตอร์เนาะไปจับกุมปีเตอร์มาโหโดนจับเรียบร้อยเนาะถือหม้อดินมาด้วยเนาะก็เลยต้องยอมมอบหม้อดินให้กับพระราชาเนาะโอ้หม้อดินใบนี้น่ะเหรอพระราชาเห็นใช่พะยะค่ะปีเตอร์ก็วางด้วยหน้าเศร้าเนาะโดนยึด <laughs> ของวิเศษไปแล้วพระราชาก็เลยก้มไปดูว่าเอ๊ะมันเป็นหม้อมันก็เหมือนหม้อทั่วไปนี่นะอืมข้างในมันก็โล่งๆนะเพื่อความชัดเพื่อความชัวร์ก็ก้มเข้าไปอีกเนาะ จนกระทั่งโอ้โหปีเตอร์สังเกตเห็นแล้วว่าอันตรายจะเกิดขึ้นก็รีบเตือนพระราชาบอกว่าอย่าเข้าไปใกล้เยอะนะพะยะค่ะมันอันตราย ไม่ทันขาดคำเนาะพระราชาเผลอหลุดเข้าไปใน <laughs> นะเข้าไปในหม้อเลยเนาะ ไหลเข้าไป เพียงแค่ไม่กี่เสี้ยววินาทีพระราชาหนึ่งพระองค์เนี่ยกลายเป็นพระราชาหลายพระองค์เลยโผล่มาจากหม้อเต็มเลยในคราวนี้เนาะแล้วพระราชาแต่ละพระองค์เนี่ยก็บอกว่าตัวท่านเองเนี่ยคือพระราชาตัวจริงทะเลาะกันใหญ่เลยเนาะไปแย่งเก้าอี้แย่งบัลลังก์กันใหญ่เลยว่านี่มันก็มันบัลลังก์ของเรานะเจ้ามานั่นได้ไงเราคือพระราชาตัวจริงทหารก็งงเนาะเออจะฟังคำสั่งใครดีเลยเนี่ยทุกคนก็เป็นพระราชาหมดในจังหวะที่ชุลมุนวุ่นวายเนี่ยปีเตอร์ก็เห็นแล้วว่าไม่ได้การแล้วก็เลยรีบไปอุ้มหม้อดินวิเศษเนี่ยออกมาจากพระราชวังเนาะ ตรงไปที่หน้าผาแล้วก็คิดในใจว่าเฮ้ยอันตรายจริงเลยเนี่ยเจ้าหม้อเนี่ยถ้าเกิดไปอยู่ในในมือคนไม่ดีเนี่ยมันจะเกิดเรื่องวุ่นวายมากกว่านี้นะว่าแล้วปีเตอร์ก็เลยตัดสินใจโยนหม้อดินนี้ทิ้งไปเนาะแตกเพแล้วตัวเองก็เลยกลับไปทำสวนเหมือนเดิมปีเตอร์ก็เลยได้ข้อคิดว่าเออนี่นะเราไม่ควรจะไปหาของวิเศษอะไรวิเศษเนี่ยมาเพื่อให้เราเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองหรอกเราแค่อาศัยกำลังของเรานี่แหละในการพากเพียรพยายามทำมาหากินของเรานี่แหละเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเองว่าแล้วปีเตอร์ก็เลิกสนใจของวิเศษแล้วตั้งใจปลูกผักไปในปีนั้นก็ได้ผลผลิตที่ดีงามเนาะนิทานเรื่องนี้ก็ได้ข้อคิดเนาะข้อคิดในเรื่องว่าเออบางคนเนี่ยเที่ยวแสวงหาเนาะเที่ยวแสวงหานะหรือว่าเราอาจจะแบบเป็นพวกของสายมูอะไรอย่างเงี้ยเนาะไปแสวงหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆเนี่ยมากมายเนาะเพราะมีความคิดว่าถ้าเกิดได้มานะ ชีวิตก็จะเจริญรุ่งเรืองเนาะแต่ที่จริงแล้วพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสอนไว้ชัดเจนแล้วว่าตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนเนาะ ฉะนั้นเราก็ต้องขยันหมั่นเพียรแล้วก็ต้องรู้จักสั่งสมบุญกุศลด้วยเพราะว่าเหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ประกอบไปด้วยเหตุถึงสองส่วนคือเหตุในภพชาติปัจจุบันที่เราทำไว้แล้วกับเหตุในอดีตชาติที่เราได้สั่งสมบุญมาเนี่ยนับภพนับชาติไม่ถ้วนเนี่ยมาส่งผลในปัจจุบันเนาะรวมถึงสองเหตุเนี่ยมันก็จะส่งผล ให้เราเนี่ยได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆถ้าเราประกอบเหตุเอาไว้ดีแล้วเนาะ